สวัสดีครับสิลูก
สวัสดีค่ะมันจะไม่พอ
เอ้ย Gapter ครับ
ไม่เขาจะมาที่วันดีแล้วไม่ตามไม่พอ
วันนี้จะมาทำอะไรครับเตอร์ครับ
เอาไม้
หมก
เอาไม้
หมกหน่อไม้ครับ Gapter ใส่อะไรก่อนลูก
นี่ค่ะ
ใส่น้ำยานางเหรอ เขาเรียกอะไรลูก
น้ำไม่นา
น้ำใบยะนาง
ง
โอเคเราวางไว้ข้างๆกันเลยวางข้างบนนู้นก็ได้เออเอาออกเลย แล้วก็ใส่อะไรต่ออีกลูกพริกแกง Gapter ถือเลย ถือจานเลย อ่าแล้วก็อ่าควัดลงเลยก็ได้ลูกเออทีละอย่างเอาหมดเลยเหรอหมดเลยก็ได้เอาใส่เลย
หมดเลย
งั้นนะ แล้วก็ อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรลูก ข้าวเบือ
ข้าวเบือ โรยลงไป โรยลงไปโรยลงไป
ครับโรยลงเลย แล้วอะไรต่ออีก
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าโอเค
ใส่ลงไป
โอเคเอาตอนนี้ขยับไปข้างๆก่อนก็ได้ลูก ข้างหลัง นั่นแหละครับอ่าแล้วก็คนๆขยับมาใกล้ๆขยับมาตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ ขยับมานี้ เอองั้นแหละเอาคนเลย คนแรงๆหน่อยสิลูก
เนี่ยพ่อครับ
ไม่ใช่คนนะให้มันทั่วๆอย่างเงี้ยแล้วพ่อคนให้
กำลังทั่วอยู่
แล้วพ่อคนโชว์ คนอย่างนี้
ช่วยช่วยกันหน่อยดิ
นี่ไงคนอย่างเงี้ยเออตักอย่างเงี้ยเลยลูกเอออย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นดิ อย่างนั้นมันก็จะเละเทะ เออเท่านั้น
ช่วยกันหนีประกาศที่ได้รัว ช่วยทำ
นั่นไงพ่อว่าแล้วมันจะหก อ่ะคนดิ ใส่อะไรต่อ
พริก พริกก็ผัก ใส่ลงไปให้หมดนี่เลย
ครับใส่มาเลย
คนให้เข้ากันเหมือนเดิม
เดี๋ยวเอาใส่หม้อเลยครับนี่เราจะหมกใส่หม้อกัน นี่ไง เทแล้วก็ควัดเออพอถ่ายก็เอองั้นแหละเก่งมาก โอเค เราติด เราไปตั้งกระทะอะไรลูกกระทะข้างหลัง เอ้ยเตา พ่อพูดผิดนั่นแหละลูก โอเคเดี๋ยวพ่อไปติดแก๊สให้
ครับ
อ่ะแก๊สเตอร์ออกมาก่อน สวัสดีครับ อ่ะเสร็จแล้ว หมกหน่อไม้แกปเตอร์ นี่ไง หมกหน่อไม้ หมก
แล้วก็
ใส่หมูสามชั้น
ไส้กรอก
แล้วก็เตอร์กินอะไรลูก
ไส้กรอก
ไส้กรอกยกหน่อยยกให้ดูหน่อยดิ นี่ไส้กรอกมาจากตลาดกับอะไรลูก
กับซอส
กับช้อนน้ำจิ้มเหรอ
จิ้ม
โอเคของพ่อก็มี ปลาร้าบองเขียวปลาแดง
จิ้ม
เจ้าเต้ยกินไหมปลาร้าบอง ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่ประกาศคำดูประกาศดูคำนี้ประกาศ
มีผัก
พอดูคำนี้ก่อนประกาศ
หมดละ ครับ ปลาคำใหญ่ นี่กล่องข้าวเราเตอร์สองคน ลุยเลย เอา อื้อหือคือคำใหญ่ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือยัง ไป น้ำมาให้หน่อยนะแม่นะข้าวแบ่งกัน พ่อกินหมกหน่อไม้ก่อนนะ อ๋อมันอร่อยหรือเปล่าพ่อชิมดูก่อน อืม อืม พ่อมันทำใหญ่มาก หมกหม้อ อืม
ประกาศ พอแก้วอร่อยไหม ลูกแก้วอร่อยไหม
สุดยอด ลูกชายพ่อทำเก่ง
ทำไมพ่อแก้วทำไมทำไมพ่อเลี้ยงมาแดง
อ่ะพริก
พริก
อืม แล้วนี่ก็ลูกโดด
แก้วชิมไหมอันเนี้ย
อืม
ลองชิมไหมนิดเดียวเอง อร่อยมากเลยนะพ่อกินกินไม่ได้หรอก
อืม
ต้องกินดิ ไม่อยากชิมมากเลย กินไม่ได้ที่พ่อกินเลยเนี่ย
อืม ก็กินมันถูกไหม
อืม
นี่แต่ไส้กรอก
เดี๋ยว จะกินน้ำ
น้ำเหมือนกัน อืม น้ำ มันเผ็ดเหรอ
แค่กินคอแห้ง
อ๋อก็คอแห้งเฉยๆโอเค เดี๋ยวไปเด็ก
หมึกเท้าหมึกเท้า
อืม
อืม
ว้า หมกน้ำไหม้กับเป็นหมกน้ำไหม้สดนะครับเนาะ
อืม
มัน ซื้อมาแต่ตลาด น้องเตอร์ซื้อจากไหนลูก
ตลาด
ตลาดกัน ตลาดอะไร
คือจากตลาดรู้จัก
จตุจักรอืมเก่งมาก
อืม คือประกับเกี่ยวกระเป๋าเลย
ครับ แล้วเตอร์เปิดเทอมวันไหนลูก ครูทำไมถึงหยุดโรงเรียน กลัวโควิดเหรอ
คนครับ
อืม
อืม
กับข้าวยุค โควิด คุยเอาไปได้ แล้วน้ำใหม่มันหน่อย ตอนสดเอา
เดี๋ยวแล้วว่าครับ
มันจะหมู ยังกินอีก
อีกคำหนึ่งเหรอ
อืม อีกคำหนึ่งกินข้าวด้วย
ครับ
ข้าวใส่ยังข้าวเหนียว นั่นแหละ นี่ปลาทูไหม พ่อปลาทูให้เงาอ่ะ ซุปหน่อไม้ไหม
เดี๋ยวครับ
ซุปมือยัง กินอีกสองคำ
อืม
อืม อืมกินเยอะ เยอะอยู่ครับเพื่อน อืมเอาขายของ อืม อืมเอาข้าวเหนียวมา ชวนกับว่า
ให้พ่ออีกคนนึง
อืม ชวนกัน
ไม่ใช่
อืมเอาคำใหญ่ ชวนกัน
นะ
ปิ้ง อืม
อืม พ่อมาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
เนี่ยพ่อรู้ไปแล้วครับ
เฮ้ย อืมแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ไปยังเลย
หืม
สวัสดีแล้วเหรอ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย